เฮ้ย ขับรถอะไรของมันวะ อยากตายเหรอวะ เฮ้ย มึงขับรถอะไรของมึงเนี่ยฮะ กูขับตรงมาดีๆเนี่ย มึงอยากมีเรื่องใช่ไหมมึงขับแบบเนี้ยฮะ
มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
ฮะ นี่มันสายแล้วเนี่ย ลูกฉันต้องเลิกเรียนแล้วแน่เลยอะ
คุณจะไปไหน
ผมก็จะรีบไปรับลูกผมไง แล้ว นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ตายไปแล้ว แต่ยังจะไปรับลูก คุณนี่ก็มีความรับผิดชอบเหมือนกันนะ แต่เสียดาย